เป็นสถุปที่พระอานนท์ได้มา ร้องไห้ว่าตอนที่พระองค์นั้น จะปรินิพพาน ก็พระอานนท์ก็ความโศกเศร้าเสียใจเพราะตัวเองนั้นได้แค่ โสดาบันยังไม่ได้ สำเร็จเป็นพระอรหันต์ ก็ เมื่อ <coughs> พระองค์ได้ลืมพระเนตรขึ้นมาได้ไม่ได้เห็นพระอานนท์ก็จึงได้ ถามภิกษุว่าพระอานนท์ไปไหน ภิกษุทั้งหลายก็ได้บอกว่าองค์พระอานนท์ได้ไป ร้องไห้อยู่ใต้ต้นไม้แล้วก็ พอมาก็ <coughs> องค์ก็ได้เรียกให้พระอานนท์เข้ามาแล้วก็ได้ บอกแก่พระอานนท์ว่าอานนท์ โศกเศร้าเสียใจไปเลยหลังจากที่เรา ปรินิพพานแล้วเธอก็จะสำเร็จ คุณธรรมชั้นสูงได้ฉะนั้นพระอานนท์ก็จึงมีความยินดีขึ้น แล้วก็ได้ถามพระองค์ว่า ในครั้งก่อนที่ พระพุทธเจ้ามีพระชนชีพอยู่ก็ได้ ให้ประชาชนมาบูชาสักการะที่ มูลคันธกุฎีบ้างในที่ต่างๆหลังจากพระองค์ปรินิพพานแล้วจะให้ กุลบุตรเดินทางไปบูชาพระพุทธเจ้าในที่ใด องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ได้บอกว่าอานนท์ กุลบุตรใดระลึกถึงเราตถาคตให้เดินทางไปยังสถานที่สี่ตำบล คือสถานที่ประสูติสถานที่ตรัสรู้สถานที่แสดงธรรมสถานที่เดับขันธปรินิพพาน ไปบูชาสักการะด้วยจิตอันเลื่อมใสชนเหล่านั้นหลังจากตายไปก็จะไปสู่สุคติโลกสวรรค์ นี่พระองค์ตรัสไว้ในมหาปรินิพพานสูตรนะในพระไตรปิฎกเล่มที่10อันนั้นก็พระอานนท์ก็เป็น ผู้ที่ จดจำคำสอนของพระพุทธเจ้ามาก แล้วก็เป็นผู้ที่วิสัชนาพระ สูตรครับเอวเมสุตังเอกังสมยังภควานั่นก็คือพระอานนท์เป็นคน ตอบว่าข้าพเจ้าได้ฟังมาอย่างนี้แล้วก็ ท่านก็ได้สำเร็จอรหันต์วัน สังคายนาครั้งที่หนึ่งหลังจากพระเจ้าปรินิพพานแล้ว3 เดือน ก็ถือว่าเป็นพระที่ มีความสำคัญเป็นพุทธอุปัฏฐากของพุทธเจ้า แล้วก็พระอานนท์มีอายุ120 ปีแล้วก็ท่านก็นิพพาน บนอากาศแล้วก็เพื่อจะทำให้ ญาติทั้งสองฝั่งฝ่ายกบิลพัสและเทวทหะนั้นไม่ให้แย่งกันด้วยบรมสารีริกพระธาตุของท่านนี่ก็เป็นส่วนสำคัญ ในสถานที่พระอานนท์ได้มาโศกเศร้าเสียใจในสถานที่ตรงนี้ ให้เราระลึกถึงท่านผู้มีหรือว่า เป็นพุทธอุปถากของพุทธเจ้า